สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเริ่มต้นกันที่ ปีศาจแดงมี2แผนในการเล่นที่แตกต่างกันออกไปหลังจากที่ราล์ฟ รังนิกเข้ามาเปลี่ยนระบบการเล่นดังกล่าวแม้อาจจะไม่ถูกจดจำไปนานเป็นเวลาหลายปีนะครับต่อจากนี้แต่ผลเสมอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กับยังบอยนั้นสามารถกำหนดอนาคตอันใกล้ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้ราล์ฟ รังนิกได้เป็นอย่างดีเนื่องจากตั้งแต่ที่ก่อนเกมที่จะลงสนามในเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับการันตีเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแล้วในฐานะแชมป์กลุ่มจึงทำให้นายใหญ่ชาวเยอรมันเลือกที่จะใช้โอกาสกับนักเตะหน้าใหม่หลายรายครับเพื่อให้โอกาสแข้งเหล่านั้นได้โชว์พรสวรรค์ที่มีอยู่ของตัวเองออกมาในแมตช์การแข่งขันจริงในขณะที่บรรยากาศในสนามซ้อมก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงออกไปอย่างชัดเจนตั้งแต่รังนิกเข้ามาเนื่องจากมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแทบยกชุดในเกมดังกล่าวทำให้ฟอร์มการเล่นในสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนั้นดูกระท่อนกระแท่นไปบ้างแต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะนั่นเป็นเพียงเกมแรกของนักเตะหลายรายในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาแม้ว่าผู้เล่นหลายรายนะครับไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาได้ให้กับนายใหญ่คนใหม่ของพวกเขาให้เห็นแต่เมสันกรีนวูดเองคือหนึ่งในนักเตะที่ทำให้พวกเขาเห็นได้อย่างไฉไลสุดๆในค่ำคืนนั้นด้วยการซัดประตูสุดสวยเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้กับนายใหญ่คนใหม่ว่าแม้เขาจะเป็นผู้เล่นดาวรุ่งอายุน้อยแต่ศักยภาพและคุณภาพที่เขามีนั้นเป็นที่พึ่งของทีมได้อย่างแน่นอนครับ คาดว่าในเกมพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาจะต้องฟัดกับนกขมิ้นเหลืองอ่อนครับนอริชซิตี้ในเกมสุดสัปดาห์นี้รังนิกจะมีการจัดทัพการเปลี่ยนแปลงยกชุดอีกครั้งหนึ่งจากเกมเสมอกับยังบอยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาคาดว่านายใหญ่จากเมืองเบียร์จะใช้ระบบ 4-2-2-2 ซึ่งทำให้เขานี่สามารถจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงได้ 2 ทีมที่แตกต่างหากว่าเขาปรารถนาที่จะทำเช่นนั้นผู้เล่นที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่เสมอกับยังบอย 1-1 อาจจะเป็นเพียงลุคชอและก็เมสันกรีนวูดที่มีโอกาสติดใน1 11เล่นตัวจริงด้วยความที่ฟูลแบ็กอย่างอารอนวานบิสกานั้นดูเหมือนว่าซึ่งตอนนี้เขาตกเป็นตัวเลือกลำดับถัดไปหลังดิโอโกดาโลแล้วเนี่ยโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงผลงานของสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสที่ทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจรวมถึงความสามารถของเขาในการเล่นเกมรุกตามแนวทางของรังนิกต้องการส่วนลุคชอนะครับคาดว่าเจ้าตัวน่าจะฟิตกลับมาสมบูรณ์แบบจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วเขาจะสามารถค่อยๆกลับมา จัดอยู่ในชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุด ก่อนอเล็กเตเรสในตำแหน่งแบ็กซ้ายในขณะที่ราฟาเอล วารานครับก็จะกลับมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นแกนหลักของทีมในแนวรับของทีมทันทีที่หายเจ็บกลับมานั่นแปลว่าเมื่อวารานกลับมาจะทำให้วิกตอร์ ลิเลิฟตกอยู่ในเป็นตัวสำรองแทน ส่วนผู้เล่นอีกหลายรายนะครับที่ยังเหลือทั้งดอนนี่ฟานเดอร์บิกเจสซี่ลินการ์ดเอริกบายี่จะกลายเป็นนักเตะในระดับ rotation ที่จะสามารถได้สลับสับเปลี่ยนการลงเล่นขึ้นอยู่กับคู่แข่งที่พวกเขาเจอในแต่ละนัดและขึ้นอยู่กับฟอร์มของพวกเขาด้วยพอบ็อกบาและก็เอดิสันคาวานี่เป็น2ตัวเลือกที่น่าสนใจว่าพวกเขาจะรับโอกาสมากน้อยแค่ไหนภายใต้ระบบใหม่ของผู้จัดการทีมคนใหม่โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่า ช่วงหนึ่งของปฏิทินนี้ ทั้งสองเคยเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทีม drop ไม่ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่มีอนาคตที่ยังไม่ชัดเจนมากนัก หลังต้องประสบกับอาการบาดเจ็บและต้องพักยาว เพราะฉะนั้นพวกเขาจำเป็นจะต้องทำงานอย่างหนักอีกครั้งหนึ่ง หากหวังจะกลับมาอยู่ในชุดตัวจริง ภายใต้ระบบของราฟ รังนิก นอกจากผู้เล่นเดิมๆในทีมชุดใหญ่รังนิกยังมีดาวรุ่งพรสวรรค์มากมายครับที่เขาสามารถเรียกใช้บริการได้และเราได้เห็นเขาทำแบบนั้นอาจจะอยู่ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ ด้วยโปรแกรมการแข่งขันที่เริ่มถี่ยิบขึ้นมาก จากนี้ไปนะครับย่อมเป็นการดีเสมอที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรมีขนาดของทีมใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในฤดูกาลนี้ หลังจากเกมกับยังบอยครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้รังนิกรู้จักนักเตะของเขามากยิ่งขึ้น รวมถึงแนวทางที่เขาจัดการกับทีมได้ดีที่สุด ดังนั้นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแกร่งที่สุดในเวลานี้ ประกอบไปด้วย ดาวิด ดีคีอา ดิโก้ ดาโล ราฟาเอล วาราน ลุค ชอ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ สกอตต์ แม็กโทมิเน่ เฟร็ด บรูโน่ เฟร์นันด์ส เจดอน ซันโช มาคาร์ แรชฟอร์ด และก็คริสเตียโน โรนัลโด โดยมีตัวจริงที่เป็น backup ดังนี้ครับ ดีน เฮนเดอร์สัน อารอน วานบิสกา เอริก เบยี่ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ อเล็กเตเรส ดอนนี่ ฟานเดอร์บิก เนมันยา มาติช พอล ป็อกบา เจสซี่ ลินการ์ด เอดิสัน คาวานี่ และก็เมสัน กรีนวูด ข่าวต่อมาครับ เอเย่นยันมาร์คชิยาว ขอย้ายเดือนมกราคมนี้ ฟิลิป เลมโบลี่ครับผู้อำนวยการบริหาร USFA ครับ ซึ่งเป็นบริษัทเอเย่นของอองโตนี่มาชิยาวครับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่านักเตะในความดูแลของตนนั้นต้องการย้ายออกจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ เลมโบลี่ครับให้สัมภาษณ์ผ่านสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำแดนผู้ดีนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าอองโตนี่มาชิยาวนั้นเนี่ยมีความปรารถนาแรงกล้าที่อยากจะย้ายออกจากสโมสรในเดือนมกราคม เขาก็แค่ต้องการลงเล่น เขาไม่ได้ต้องการอยู่ในเดือนมกราคม ผมจะพูดคุยกับสโมสรในเร็ววันนี้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสครับย้ายจากโมนาโกมาอยู่กับแมนยูเมื่อปี 2015 ในช่วงแรกสามารถทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะในฤดูกาล 2019-20 ที่ยิงประตูได้ถึง 23 ประตูจาก 48 เกมในทุกรายการ อย่างไรก็ตามครับมาชิยานเองเนี่ยฟอร์มเริ่มย่ำแย่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว หลังจากยิงในลีกไปเพียง 4 ประตู ในขณะซีซั่นนี้นะครับก็หลุดเป็นตัวสำรองยาว โดยได้ลงตัวจริงในทุกรายการไปแค่ 4 นัดเท่านั้น ข่าวต่อมาครับผีเช็คฟิตวารานวิสกามาติดจัดใหญ่ฟัดนอริช ราฟ รังนิกกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนเกมนอริชซิตี้ว่าขุมกำลังหลักที่จะพักในกลางสัปดาห์แบบสมบูรณ์ทุกคนเนี่ยยกเว้นแบ็คขวาอย่างอารอนวานบิสกากับกองกลางเนมันยามาติดที่มีไข้อ่อน รังนิกสลับสับเปลี่ยน11ตัวจริงเกมแชมเปี้ยนลีกครับที่เสมอกับยังบอย 1-1 เมื่อพุธที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยพวกตัวขาประจำอย่างคริสเตียโน โรนัลโด ดาวิด ดีคีอา แฮร์รี่ แม็กไกวร์จะสลับเป็น line up แรกที่ แคโรโรสเบื้องต้นคือพวกเขาต้องติดตามอาการผู้เล่นอีก 2-3 รายครับเพราะยังไม่ได้ซ้อมเลยอีกอย่างนี้เมื่อวันศุกร์นัดซ้อมประมาณ 14 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นกุนซือวัย 63 ปีรายนี้เริ่มกล่าวว่าเราต้องรอให้ซ้อมเสร็จเบ็ดทุกอย่างครับและก็สรุปควบคู่กับคำวินิจฉัยจากหัวหน้าแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุข จะสามารถบอกผมได้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างอารอนอย่างที่คุณทราบครับและก็น้ำยามันติดเป็นหวัดนิดหน่อยผมไม่ได้อยากเรียกมันเป็นไข้อีกอย่างผลตรวจโควิดออกมาเป็นลบก็หวังว่าจะพร้อมใช้งานทั้งนี้นะครับเรามีการแยกกลุ่มกำลังซ้อม2ชุดตั้งแต่แข่งเกมวันพุธโดยเฉพาะที่จะใช้เตะชนะคริสตัลพาเลซในการพักซ้อมวันอังคารในขณะที่อีกกลุ่มคือการเคี่ยวกรำสำหรับสู้ศึกอย่างบ่อยครับ1ราฟาเอล วารานต้นขาพอปอกบาต้นขาเอดิสันคาวานี่อ่อนฟิตและก็อองโตนี่มาชิยาวที่เข่าครับยังไม่พร้อมเดินทางไปแข่งที่อีสต์แองเกลีย ข่าวต่อมาฟานเดอร์บิกมั่นใจวันไหนทีมเข้าฝักเนี่ยผีจะสามารถโค่นได้ทุกทีมโดนี่ฟานเดอร์บิกกล่าวพอใจหลังจากที่ลงสนามเต็ม 90 นาทีในเกมแชมเปี้ยนลีกเสมอกับยังบอย 1-1 แล้วก็ปีศาจแดงเข้ารอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มเรียบร้อยแล้วฟานเดอร์บิกวัย 24 ปีครับผู้ซึ่งยังไม่เคยลงเล่นตัวจริงเลยในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ลงตัวจริงครบ 90 นาทีเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้และก็รอลุ้นว่าทีมของเขาจะเจอกับใครในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นการประกาศผลการจับฉลากวันจันทร์ที่ถึงนี้ผมคิดว่าการมาถึงรอบนี้ทุกทีมแกร่งมากพอเราต้องมองมาที่ตัวเราเองและเราต้องเร่งฟอร์มให้ดีที่สุดผมเคยบอกแล้วนะครับว่าทีมของเราคือเป็นทีมที่ทำงานหนักในทุกๆวันและเรานะครับจะสามารถเอาชนะทุกทีมเท่านั้นเราเล่นได้ดี ในทีมเวลานี้หลายคนนะครับไม่ค่อยได้ลงเล่นนักและมันเยี่ยมมากที่จะรับโอกาสในการลงสนามบ้างทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่มีโอกาสในการจับฉลากพบกับแอตเลติโกมาดริดอาร์เบลิซิกเบนฟิก้าอินเตอร์มิลานสปอร์ติ้งลิสบอนและก็ปารีสแซงต์แชร์แมง ข่าวต่อมาครับมิโนเรโอล่าเย่นคนดังของเอริกฮาแลนด์นะครับออกมาเปิดเผยถึงนัยสำคัญนักเตะว่า ฮาแลนด์นั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายทีมในช่วงเดือนซัมเมอร์นี้ โดยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมตามการรายงานของสกายสปอร์ตกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์รายนี้มีค่าสัญญาอยู่ที่ 64 ล้านปอนด์ครับในช่วงซัมเมอร์ในขณะที่เจ้าตัวนะครับได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกทั้งแมนซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เชลซีในช่วงที่ผ่านมาไรโอล่านะครับมีการเปิดเผยถึงอนาคตของนักเตะในสังกัดของตนผ่านสปอร์ตวันว่าบางทีอาจจะเป็นซัมเมอร์นี้หรือซัมเมอร์หน้าแต่มีโอกาสอย่างมากที่ฮาแลนด์นะครับจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้เลยเราจะได้เห็นกันต่อไปเขาสามารถย้ายได้และก็ยกระดับขึ้นไปอีกทั้งบาเยิร์นมิวนิกราชันชุดขาวบาร์เซโลนาหรือแมนซิตี้ทีมเหล่านี้คือสโมสรใหญ่ที่เขาสามารถร่วมทีมได้ซิตี้นั้นเนี่ยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว 5 ครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาซึ่งมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียอีกเราทุกคนรู้ดีว่าเขาย้ายไปยังดอร์ทมุนด์เขาย้ายทีมครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนซูเปอร์เย็นได้กล่าวทิ้งท้าย อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ใต้คลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ